เป็นเกียรติครับ ดีใจมาก ๆ เลย จริงๆต้องบอกว่าได้ทำงานกับทั้งทาง ดี เอ็น ดี ด้วยครับ ก็เป็นหนึ่งในผู้จัดที่เป็น creator ชั้นนำเนาะแล้วก็มีความเป็นแบบ showbiz ด้วย เพราะฉะนั้นจริง ๆ ด้วยความมั่นใจในการทำงานครั้งนี้ค่อนข้างทำให้รู้สึกว่าวางใจในการทำงานด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานทีมต่างๆ รวมถึงทีมนักแสดง เราได้มีน-ปิงที่ถือว่าเป็นคู่ใหม่ แต่ว่าก็คนเรียกร้องนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันจริงๆมีคนติดตามเนี่ยกดจองบนแอปพลิเคชัน iQIYI มากที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับในประวัติศาสตร์วงการซีรีส์วายเลยที่ทำให้คนแบบทั้งโลกเนี่ยรอคอยมากที่สุดครับผม
อืมสำหรับเนื้อหาเรื่องนี้มันจะสื่อถึงอะไรประมาณไหนครับพี่นักเลงที่รักครับอ่ะ
อ่าเนื้อหาเนื้อหามาทางผู้กำกับได้เลยครับ
เอ่อก็เป็นเรื่องของ เด็กคนหนึ่งที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีสังคมไม่มีเพื่อนนะครับแล้วก็เล่นเกมแล้วก็ได้ไปเจอกันกับตัวพระเอกในเกมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีอาชีพอะไรอะไรเงี้ยก็คือเป็นเป็นการเจอกันโดย ประมาณเนี้ยครับ
อืม อย่างตัวบทหรือความสนุกมันจะไปพอยที่ตรงไหนมันเหมือนจะมีเออโลกของเกมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มันมีความท้าทายอะไรถึงได้เลือก
เอ่อความสนุกมันก็อยู่ที่ว่า สองคนที่เจอกันไม่รู้ว่าคนหนึ่งเป็นนักเลงคนหนึ่งเป็นนักเรียน นะฮะแล้วก็คือเรียนรู้ขึ้นไปเรื่อยๆแต่พอเกิดความรักมันก็จะมีเรื่องของโลกของนักเรียนที่เข้าไปอยู่ในนักเลงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นโลกที่แตกต่างนะฮะแล้วก็มาเจอกันแล้วก็ได้เรียนรู้กันว่าทีเนี้ยนักเรียนจะทำให้นักเลงกลับมาเป็นคนธรรมดาได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
คือสองโลกของตัวละครมาเจอกัน
ของโลกในตัวกัน
ใช่ครับใช่
อืมอ่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ครบรสนะจริง
ครับ
ๆ แล้วเราเห็นทั้งแบบความ romantic comedy ด้วย เราเห็นรสแอคชั่นที่ค่อนข้างแข็งแรง วันนี้ที่คุยกับผู้กำกับแล้วก็ทีมงานก็ทุกคนก็ยืนยันครับว่าจริงๆ เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นที่น่าสนใจจากเรื่องนี้แน่นอน แล้วก็รวมถึงซีนรักร้อนแรงต่างๆ ที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เคยเห็นหรือเคยได้ยินนิยายเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยจะไม่ผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนครับ
มันจะดิ่งไปถึงแบบดราม่าอะไรเครียดๆอย่างนี้ไหมครับหรือว่ามันมีอย่างอื่นมาด้วย
อ่า ผมว่าเราจะเห็นจุดที่ท้าทายทั้งทั้งในมิติของคนดูครับ แล้วก็ในมิติของ Presentation ของนักแสดงเองด้วยอะอยากให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทุกคนติดตามเลย เพราะผมเชื่อว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้อุตสาหกรรมซีรีส์วายได้เห็นมุมมองที่น่าสนใจใหม่ๆมากขึ้นในการทำงานครับ
มีอารมณ์ของแอคชั่นด้วยนิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับมีแอคชั่นนิดมีประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องครับ
มีการตอบ
ไม่นิดหน่อยนะอย่างนี้ไม่นิดหน่อย
ก็เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่อ่ะมาถึง มีนครับกับ
ครับ
บทของคิวของเรายังไงบ้างครับพี่นักเลงนี่คือนักเลง
ใช่ครับก็เป็น อ่า character แรกที่เล่นเป็นบูครับเพราะไม่เคยเล่นบูมาก่อนเลยก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นครับแล้วก็มี ตอนที่ทำงานครับก็มีแบบผู้มีแบบประสบการณ์แบบว่ามีพวกสตันท์แมนอะไรก็มาสอนในเรื่องก่อนเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเป็นบทบาทที่ท้าทายบทบาทหนึ่งครับ
ต้องบูแอคชั่นเยอะไหมครับพี่คิวของเรา
อ่าก็มีมีบูก็มีพอประมาณครับพอประมาณ
ถอดเสื้อเนาะ
ก็ ก็ไม่รู้ว่าถอดหรือเปล่า
พี่กายา
เห็นภาพตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ
เออเห็นแล้วดูแล้วครับคือ
โอเค
อืม
trailer คือคือตอนนี้คือยอดใน trailer อะไรมันก็พุ่งไปแบบครึ่งล้านไปเรียบร้อยแล้วห้าแสนกว่าแล้วคือ
ใช่ครับห้าแสนกว่าแล้วครับผม
เออกระแสดีเรายังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็โล่งโล่งอกมากกว่าเพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่ากระแสจะไปในทิศทางไหนแต่พอแบบกระแสตอบรับดีเราก็รู้สึกว่าแบบเออที่เราทำมากับทีมงานทำมาทุกคนก็รู้สึกว่าก็ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง
ตั้งแต่แบบ ครับ
ครับผม
บู๊หนักไหมสำหรับตัวมีนหรือตัวพี่ปิงเองครับในเรื่อง
ก็สำหรับผมถือว่า ถ้าในเรื่องอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นคิวการถ่ายอะไรเงี้ยก็มันก็ต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวันในแต่ละซีนครับผม
อ๋อครับ น้องปิงนะครับกับน้องกายเนาะในเรื่องยังไงบ้างครับเราเป็นเด็กแบบค่อนข้างจะออกไปทางเนิร์ดใช่ไหมลูกเป็นเด็กสังคมแบบ
เด็กเนิร์ดเป็นเด็ก
ก็
เข้าสังคมไม่เก่งอะไรอย่าง
เนิร์ดหรือ
ก็
เงี้ยเหมือนเรา
ไม่ไม่น่าเนินนะฮะก็กายก็คือเป็นเด็กทั่วไปก็อย่างที่พี่โดมบอกคือเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีสังคมก็เลยไปเล่นเกม
เออ เออ ครับ
แล้วก็เลยไปเจอ
ครับ
ใช่ก็ประมาณนี้
บทบทบาทของเรามันโตขึ้นหรือมันอะไรขึ้นไหมครับกับบทตรงนี้ที่เราได้รับเล่นเลย
คือถ้าใน การที่ผมตีความของผมเองผมว่าดูโตขึ้นจากเรื่องที่แล้วแต่ว่ามันก็ยังมีมุมเดิมๆจากเรื่องที่แล้วอยู่
อืม
ครับ
อืม มันยากไหมเหมือนมันต้องเล่นกับแบบว่าโลกของเกมแล้วเข้ามาเจอของ จริงอะไรเงี้ยมันมีมันมีอะไรที่เกี่ยวโยงกันไหมอย่างนี้ไหมครับ
ก็มันต้องใช้จินตนาการสูงนิดนึงใช่ครับ
เออ
ก็ไม่ ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ หรือเปล่า
เรื่องนี้ เรื่องนี้ค่อนข้างแบบถ่ายทำรวดอย่างรวดเร็วเลยด้วยเหมือน
<laughs> เร็วครับเร็วมากครับเรื่องนี้
เออเร็วมากเลย
สสองเดือนเสร็จเลย
เออ
ใช่
กับกับฉากแบบจิ้นฟินแน่นอนแหละมันมันหลายคนแบบคาดหวังเห็นตั้งแต่แบบไปก่อนการตรงระเบียงอันนี้คือต้องมีมากกว่านี้ไหม อ้าว <laughs> ยังไงล่ะ
แค่ มีมีใกล้ครับใกล้มีแน่นอนครับ
เออ เออ คือเรื่องงานกันเรื่องที่สองแล้วมันมีเขินหรืออะไรกันไหมมีปิงเราคู่เรา
ไม่
เอาจริงๆผมว่ามันมันไม่เขินแล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้คือ มัน เป็นความชินไปแล้ว
โอ้ ถ่ายทำมีฉากอะไรที่แบบว่าเออมันยากหรือมันต้องแบบอะไรอย่างนี้เรามีไหม
เอาจริงๆมันก็ บางทีมันไม่ได้อยู่แค่ ในซีนแต่ละเรื่องที่เราเล่นบางทีมันอยู่ที่อุปสรรคภายนอกว่าอ่ะเดี๋ยวมี
ฝนจะตกไหม
เอออะไรพวกเนี้ยใช่ครับแบบ หรือว่าอาจจะอาจจะมีเสียงอะไรที่มันมารบกวนสมาธิเราอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคด้วยใช่ครับ
ครับของคุณ ไงบ้างครับอ่ะพี่ก่อน
ครับก็
กับเรื่องนี้คือเป็นเหมือนตัวตัวอะไรตัวตัวแทรกหรือตัวอะไรยังไงครับของเรากับบทที่
ตัวแทรก
แทรกตัวแทรกระหว่างเขาเขาบอกไปเออไปแทรกระหว่างเขา
วานอ่าบทบาทของเรา เออ เป็นอะไรยังไงเป็น
แต่ผมมาก่อนนะครับ
เออ อ๋อ
เอ้ย
ไม่ได้แทรกนะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นตัวแทรกอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ได้แทรกครับ
รอมาก่อน
มาก่อน
แม้ว่ามีคนแย่งไปเหรอ
เออ
ก็ต้องรอดูครับว่าจะโดนหรือเปล่า
เอ้ย
เออ
ครับก็
บท
บทวานเป็น
วาน
Character วานเป็นคนที่ nice กับทุกคน เป็นคนที่ค่อนข้าง
อืม
friendly มากๆ เวลาเจอใครไม่ว่าใครจะแปลกหน้าหรือว่าคนเดิมๆอยู่แล้ว เราก็จะเป็นคนที่สามารถอยู่ได้ในทุกกลุ่ม เราจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ nice กับทุกคน ใช่ครับ ก็เลยทำให้ ชีวิตของวานมันเหมือนมีแต่มีแต่ความสุขเนาะมันเหมือนมี มี มีความสุขมี ทุกคนมีทุกอย่างพร้อมใช่ครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าในเรื่องเราจะ มีความสุขจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ตอนจบ ก็ต้องไปลุ้นกันเนอะว่าเอ๊ะวานจะจะเป็นอะไรยังไงบทสรุปสุดท้าย
<laughs> ต้องไปลุ้นครับ ใช่ครับ
อ๋ออ่ะลิต้าคุณเจ๊ไผ่ค่ะ
ลิต้า
เจ๊ไผ่ค่ะก็
เจ๊ไผ่ค่ะยังไงบ้างครับบทของคุณ
ห้าวมากก็คือแทบจะไม่ใช่ผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเป็นผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสำหรับเรื่องนี้
เออ เออ
ห้าวมากค่ะก็พุ่มกับปั้นอย่างดี
อืม อืม
บูสุดๆขี่บิ๊กไบค์อีกต่างหาก
โอ้
ค่ะ
คือคือหนักหรือว่าอะไรไหมสำสำหรับบทของเจ๊ไผ่ที่เราได้รับ
ก็เป็นบทที่ไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะก็
เออ
ค่อนข้างไม่ไกลตัวมากเท่าไหร่เพราะเราก็บทเล็กผู้ชายอยู่แล้ว
อืม ห้าวอยู่แล้ว
ก็ได้ค่ะได้
เออททำไมคนต้องมาดูแล้วก็อินกับบทเจ๊เจ๊ไผ่ครับ
ก็คือคือเราเนี่ยมีมีแก๊งสเตอร์ไงแบบว่าแก๊งเล่นเกมกันส่วนเราก็จะเป็นเจที่แบบก็ขึ้นชื่อว่าเจในแก๊งอะค่ะ
เออ
ก็ก็จะค่อนข้างจะ เกรี้ยวกราดแล้วก็เหวี่ยงวีนค่ะก็ รอดูคำแปลกๆได้
อืม
อืม
ค่ะ
กับของเจ๊เจ๊ไผ่เนาะ
ค่ะ
อ่าครับอ่ะอยากให้พี่แบบฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์พี่นักเลงที่รักครับจะได้ชมกันเมื่อไหร่ทางช่องทางไหนบ้างครับ
เชิญกันเลยครับ เดี๋ยวผมพี่เสริมก่อน
อ่ะ
อ่าโอเคได้ครับ
พี่
ครับก็ <laughs> เกินเกินก่อนเกินอ่ะก็
เขินซะแล้ว
ครับ
My Dear Gangster Oppa นะคะพี่นักเลงที่รักครับ สามารถรับชมได้บน iQIYI ที่เดียวเท่านั้น พร้อมกันทั่วโลกนะครับ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สองทุ่มครับผมก็เริ่มวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันมากๆ แล้วก็แน่นอนครับว่าสำหรับสมาชิกแบบ วี ไอ พี ก็สามารถแบบติดตามชมได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดเลยบน iQIYI นะครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนครับมารับชมพร้อมกันนะครับในเวลา สองทุ่มวันพฤหัสนี้ครับผมฝากด้วยครับขอบคุณครับ